ในการเสด็จเยือนครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะส่งหารือกับองค์การอนามัยโลก เกี่ยวกับแนวทางความร่วมมือทางวิชาการ ในการจัดประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 ในหัวข้อ ความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียว บทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมีซึ่งกำหนดจัดการประชุมระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ณ โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพมหานคร และแนวทางความร่วมมือด้านพิษวิทยาอนามัยสิ่งแวดล้อม ณ สำนักงานใหญ่องค์การอนามัยโลก นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบิน Swiss International Airlines เที่ยวบินที่ LX 181 ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันอังคารที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 13:20 น.และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของสายการบิน Swiss International Airlines เที่ยวบินที่ LX 180 ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 10:40 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 18 มีนาคม พุทธศักราช 2567